สามีบอกเพื่อนว่า เมียผมอยู่บ้านสบายดี ไม่ต้องทำอะไร แต่ความจริง เมียทำงาน2ที่ เงินเดือนรวม 78,000 บาท เพื่อจ่ายหนี้ที่สามี นิพาพรอายุ 33 ปี เป็นครูประถมที่โรงเรียนรัฐบาล เงินเดือน 45,000 บาท ทำงานเช้าถึงบ่าย 4 โมง หลังจากนั้นเธอรีบกลับบ้านเปลี่ยนชุด แล้วทำงานพาร์ทไทม์เป็นนักแปลเอกสารออนไลน์ เดือนละ 33,000 บาท ทำไมนิพาพรต้องทำงาน2ที่ เพราะสามีอย่างสุรเชษฐ์กู้เงินก่อนแต่งงาน 1,200,000 บาท ผ่อนเดือนละ 35,000 บาท นาน 4 ปีแล้ว สุรเชษฐ์ทำงานบริษัทเอกชน เงินเดือน 38,000 บาท หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้ว เหลือส่งให้ครอบครัวเดือนละ 25,000 บาท นิพาพรเป็นคนจ่ายค่าผ่อนบ้าน 18,000 บาท ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอาหาร และที่สำคัญที่สุด ค่าผ่อนหนี้ของสุรเชษฐ์ 35,000 บาททุกวัน ทุกวัน นิพาพรนอนไม่ถึง 5 ชั่วโมง สอนหนังสือตอนเช้า แปลเอกสารตอนกลางคืน บางวันแปลถึง2 ทุ่มถึงได้พักผ่อน แต่สิ่งที่นิพาพรไม่รู้คือ สุรเชษฐ์บอกเพื่อนๆว่า เมียผมอยู่บ้านสบายดี สอนหนังสือเช้าๆ บ่ายก็กลับบ้านนอน ไม่ต้องทำอะไรเลย ผมเป็นคนเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่ง เพื่อนของสุรเชษฐ์มางานเลี้ยงที่บ้าน นิพาพรทำอาหารต้อนรับ แต่เธอดูเหนื่อยมาก ใบหน้าซีดขาว ถุงใต้ตาคล้ำ เพื่อนคนหนึ่งถาม คุณนิพาพรดูเหนื่อยนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า นิพาพรยิ้มอ่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ เหนื่อยนิดหน่อย สุรเชษฐ์พูดขึ้นทันที เมียผมมันเหนื่อยง่าย สอนหนังสือเช้าๆ บ่ายก็กลับบ้านนอน แล้วก็บ่นว่าเหนื่อย ไม่เหมือนผมที่ทำงานถึงเย็น นิพาพรช็อก เธอไม่อยากแก้ตัว เพราะไม่อยากทำให้สามีเสียหน้าต่อหน้าเพื่อน แต่คำพูดนั้นเจ็บปวดมาก เพื่อนคนนั้นรู้สึกแปลกๆ เขาเคยเห็นนิพาพรตอบอีเมลเกี่ยวกับงานแปลตอนดึกๆ ในกลุ่มไลน์เขาเลยถามว่า นิพาพรทำงานแปลเอกสารด้วยหรือเปล่าครับ นิพาพรตอบเสียงเบาๆ ค่ะ หนูทำค่ะ เป็นพาร์ทไทม์ตอนกลางคืน สุรเชษฐ์อึ้งไป เขาไม่รู้ว่าเมียทำงานพาร์ทไทม์ เพื่อนคนนั้นถามต่อ ทำมานานแล้วหรือครับ นิพาพรตอบ 4 ปีค่ะ ตั้งแต่แต่งงาน ทุกคนในงานเลี้ยงเงียบไป เพื่อนคนนั้นถามอีก ถ้าไม่สะดวกบอกไม่เป็นไร แต่อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องทำงานสองที่ นิพาพรเงียบไปชั่วขณะ แล้วบอกความจริง หนูต้องจ่ายค่าผ่อนหนี้ของสามี 35,000 บาทต่อเดือนค่ะ เงินเดือนครูไม่พอ เลยต้องทำงานเพิ่ม เพื่อนทุกคนช็อก พวกเขาไม่รู้ว่าสุรเชษฐ์มีหนี้ และที่สำคัญที่สุด ไม่รู้ว่านิพาพรเป็นคนผ่อนให้ เพื่อนคนหนึ่งถามสุรเชษฐ์ นายไม่รู้เหรอว่าเมียนายทำงานสองที่ สุรเชษฐ์เงียบ ใบหน้าซีดขาว เพื่อนอีกคนพูด นายเพิ่งบอกว่าเมียนายอยู่บ้านสบายดี ไม่ทำอะไร แต่ความจริง เมียนายทำงานสองที่เพื่อจ่ายหนี้ของนาย และนายก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ เพื่อนคนที่ถามแรกหันมาถามนิพาพร คุณนิพาพรนอนวันละกี่ชั่วโมงครับ นิพาพรตอบเสียงเบา 4-5 ชั่วโมงค่ะ ต้องแปลเอกสารถึงตี 2บางวัน เพื่อนทุกคนเงียบไป พวกเขามองสุรเชษฐ์ด้วยสายตาผิดหวัง นายเป็นผู้ชายแบบนี้เหรอ ปล่อยให้เมียทำงานสองที่จ่ายหนี้ของนาย แล้วนายก็ยังมาบอกว่าเมียอยู่บ้านสบายดี เพื่อนคนหนึ่งโพสต์ข้อความในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน 50 คน วันนี้ได้รู้ความจริงที่ช็อกมาก เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเมียอยู่บ้านสบายดี แต่ความจริงเมียทำงานสองที่นอนแค่ 4-5 ชั่วโมง เพื่อจ่ายหนี้ให้สามี ภายใน 2 ชั่วโมง ข้อความแชร์ต่อไปหลายกลุ่ม เพื่อนร่วมงานของสุรเชษฐ์เห็น หัวหน้าเห็น ทุกคนรู้ความจริง วันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานของสุรเชษฐ์มองเขาด้วยสายตาต่างไปจากเดิม หลายคนเลิกคุยด้วย เพราะรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์และไม่เห็นคุณค่าของเมีย หัวหน้าเรียกสุรเชษฐ์ไปคุย ฉันรู้เรื่องส่วนตัวของนาย นายรู้ไหมว่าเมียนายเหนื่อยแค่ไหน ถ้านายยังทำแบบนี้ต่อ สักวันเธอจะไม่ไหวจริง ๆ สุรเชษฐ์กลับบ้าน เห็นนิพาพรกำลังแปลเอกสาร เขาเดินเข้าไป ที่รัก ผมไม่รู้ว่าคุณทำงานหนักขนาดนี้ ผมขอโทษ นิพาพรมองเขา แล้วบอก หนูทำมา4 ปีแล้ว คุณไม่เคยสังเกตเลยเหรอคะ ว่าหนูนอนดึกทุกวัน หนูเหนื่อยทุกวัน และที่แย่ที่สุดคือ คุณกลับไปบอกเพื่อนว่าหนูอยู่บ้านสบายดี สุรเชษฐ์ร้องไห้ ผมไม่รู้ ผมคิดว่าคุณสอนหนังสือแล้วกลับบ้านนอน ผมไม่รู้ว่าคุณยังทำงานต่อ ผมขอโทษจริง ๆ นิพาพรเงียบไปชั่วขณะ หนูต้องการแค่การเห็นคุณค่า หนูไม่ได้ต้องการให้คุณขอบคุณทุกวัน แต่อย่างน้อยอย่าไปบอกคนอื่นว่าหนูไม่ทำอะไรเลย หลังจากนั้นสุรเชษฐ์เปลี่ยนไป เขาเริ่มรับผิดชอบหนี้ของตัวเอง ตัดค่าใช้จ่ายส่วนตัว ส่งเงินมาจ่ายหนี้ให้ครบ 35,000 บาท นิพาพรได้ลาออกจากงานพาร์ทไทม์ มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น นอนได้ 7-8 ชั่วโมง ใบหน้าดูสดใสขึ้น สุรเชษฐ์บอกเพื่อนทุกคนว่า ผมขอโทษที่โกหก ความจริงคือ เมียผมเป็นคนเลี้ยงครอบครัวส่วนใหญ่ เธอทำงานสองที่เพื่อจ่ายหนี้ของผม ผมไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลย จนกระทั่งเกือบเสียเธอไป นิพาพรยิ้ม นี่คือสิ่งที่เธอต้องการ ไม่ใช่คำขอบคุณ แต่คือการเห็นคุณค่าและการยอมรับ เธอเรียนรู้แล้วว่าการทำงานหนักไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การปกปิดและไม่เห็นคุณค่าต่างหากที่ทำร้ายคนที่เรารัก และที่สำคัญที่สุด ความรักไม่ได้วัดจากว่าใครหาเงินมากกว่า แต่วัดจากว่าใครเห็นคุณค่าและเคารพในสิ่งที่อีกคนทำให้